สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกลางพยอมนะครับ กันก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอเชิญไปติดตามที่ Kankrao-hom Chanel ได้เลยนะครับ
ตอนนี้ถึงตระการพืชผลแล้วนะครับ ความจริงเราก็เริ่มงานกัน 8:30 นี่แหละครับ แต่ว่าผมก็อนุโลมไว้ ว่าเจอกัน 9 โมงนะครับ เพราะบางทีเราทำงานกับญาติๆเนี่ยไม่ต้องรีบเร่งอะไรนะครับ ทำงานช้าไปบ้างเลิกช้าไปนิดนึงก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวแวะซื้ออุปกรณ์นิดนึงครับ เป็นมีดสำหรับกรีดถุงปลูกนะครับ เนี่ยได้แล้วครับ มีดสำหรับกรีดถุงเวลาปลูกนะครับกรีดต้นถุงอย่างเดียวนะฮะ พอแล้วครับไม่ต้องถอดถุงฮะ จากนั้นก็แวะซื้อกาแฟซะหน่อยครับ ก็อุดหนุนเจ้าประจำเนี่ยแหละครับ วันนี้นัดหมายกันไว้3 คน 4กับผมนะครับก็ซื้อสัก6 ถุงแล้วกันนะครับ ก็เผื่อมีใครเดินมาให้กำลังใจอีก2 คนก็ได้โชคดีไปนะครับ ก็อุดหนุนเจ้าประจำนี่แหละครับ วันนี้คือจะขายดีนะมันหยุดเนาะ เท่าไหร่
150
150เนาะ
ตั้งใส่
วางเลย
ตั้งเต็งหมดเนาะ
เต็งหลวด
ที่ไม่ใส่ก็เด่น
ซื้อปลูกป่า
ปลูกที่ใส่ป่า
ปลูกอยู่บ้านเอาซื้อไปฝากพี่น้องกันซื้อดอก มาปลูกซอย3 คน 4กับเจ้าของกับอีก2 ถุงก็ถือไปสำรองไว้ เถื่อมีพี่น้องมาให้กำลังใจก็ สู้กันกินไป ที่ขานมาแลนหาซื้อ มันยาก
กุ้มมือพอดีเลยนี่
ฮะ นั่นละ เขาระบุว่าร้านนี่ว่าสันมือนั่นให้เมียมาซื้อ มือนั่นเอารถขาวมา ซื้อไปสู้เขากินเขาว่ามือหนาผ่านมาซื้อให้อีกเด้อสัน ว้ายจะเป็นยากหลายกันเลยว่ะ
ขอบคุณที่ทุกคนติดตามช่อง Kankrao-hom Chanel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝาก ติดตามคลิปต่อๆไปของ Kankrao-hom Chanel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ